โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะสอนแก้ไขสำหรับคนที่เกิด error นะ เวลาแบบ ออกเกมแล้วก็กด reset มันไม่ทำงานอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาสอนการแก้ไขกันโดน VAN -81 82 นะ แล้วก็ VAN -71 72 แล้วก็โดนวาว5เวลากดเริ่มเกมใหม่เนาะก็คือเวลาจบ1แมตช์อะนะครับ13 ราวอะมึงต้องทำการออกเกมแล้วก็มาตัว reset ตัวแก้ไขตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะ เริ่มเกมใหม่นะครับนะอ่ะก็อันนี้ผมยังไม่ run โปรนะครับ มาถึงเนี่ยผมก็จะกดตัว reset เลย นะครับอ่ะก็นี่เลยเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ตัวโปรนะอันนี้ก็ทำการ login รหัสนะปกติเลยนะครับ คือจริงๆเนี่ยอยากจะให้ทำนะ ก็คือเวลาเริ่มเกมครั้งแรกหรืออะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็ใช้ตัว reset นี้แหละนะครับนะ ก็อ่ะนี่เลย สอนไปแบบเร็วๆเลยนะ ตัวโปรก็ต้องติด แล้วก็ทำการเข้า Valorant ครับ นะครับการ run โปรก็คงไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะทุกคน ใช้งานง่ายตัวเนี้ย เข้าเกมกันมาเนาะ ก็รอดูครับ คือแรกคือเมื่อ restart เครื่องมาเนี่ย มึงก็จะเล่นได้ปกติแหละ แต่พวกเองจะมีปัญหารอบเล่นตา2ตา3กันนะฮะ ก็บายพาสนะครับ ก็กดใช่ไปเลย ก็มีเสียงตืดนะครับ1 2 3 4 5กดตกลงแค่นั้นแหละ นะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับ เวลา run โปรติดมา มันไม่ได้ลงเล่นเลย มันไปห้องซ้อมก่อน นะครับคือมึงไปห้องซ้อมก่อน แล้วปรากฏว่า ห้องซ้อมเนี่ย มึงเล่ test ล็อกเป้าอะไรเรียบร้อย แล้วมึงก็ออกจากห้องซ้อม แล้วมึงก็กดเริ่มเกมเลยนะครับ คือมันกดได้นะเว้ยแต่สักแป๊บ
My ultimate's ready.
หนึ่งอ่ะมันจะโดนวาว5นะครับ
My ultimate.
ฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลามึงกด map ไหนก็แล้วแต่นะครับนะ เวลาจะเล่น map ถัดไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำว่าควรที่จะรีเกมก่อนหนึ่งรอบเนาะ นะครับเนี่ยก็ลงมาเซตล็อกเป้านู่นล็อกเป้านี่นะครับ ก็ test นะครับว่าเอ้ยตัวโปรล็อกเป้าติดหรือเปล่าวะ นะครับต้องปรับเกมเป็นสีม่วงเนาะ นี่นะครับล็อกเป้าก็ติดอยู่แล้ว นะครับ บางคนก็ test เล่นนะเนี่ยเห็นปะ คือก่อนเราจะลง rank เราก็ต้องมา test ล็อกเป้าใช่ปะล่ะว่ามันเนียนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า นะครับก็ประมาณนี้ โอเคเมื่อ test ล็อกเป้าอะไรเสร็จแล้วนะครับนะปรากฏว่าเฮ้ยมึงออกแล้วมึงก็ไปกดเริ่มเกมเลยนะครับอันนี้ไม่ควรทำนะครับ เมื่อออกจากห้องซ้อมมึงต้องทำการออกเกมครับ ออกเกมเลย นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปกดไอตัว reset ครับนะก็นี่ออกโปรด้วยนะครับ ปึ๊บนี่ นะครับให้ตัวเกมเนี่ยมันออกให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน เนี่ยให้มันขึ้นปุ่มแดงๆแบบนี้ก่อน นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับทำการกดตัว reset นะ นี่กดคลิกขวา run admin ไป คือจริงๆอ่ะมันต้องมีเสียงนะเว้ยแต่ทำไม reset ไอ้สองตัวนี้ไม่มีเสียง นะครับคือกดสัก2ที3ทีก็ได้นะครับ กดเพื่อให้ตัวโปรแกรมมันทำงานนะครับ อ่ะลองเข้าเกมใหม่ นะครับดูดิผมจะเกิด error ป่ะ นะครับก็คือเวลามึงเล่นจบ1แมตช์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าลงห้องซ้อมแล้วจะไปเล่น map จริงเนี่ยมึงก็ควรออกรีเกมก่อนนะครับนะ ออกมาให้เรียบร้อยอ่ะนะครับอ่ะตัวโปรผมลืม run ก็ขออนุญาต run โปรนะคือถ้าเรา run โปรรอบแรกไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะ เอาไม่ได้วะ นะครับ อันนี้นะครับมันก็จะเด้งเหมือนเดิมเนี่ยผมไม่เคยเกิด error เลยเชื่อไหม นะครับเนี่ยเวลามึงออกเกมมาใช่ไหมเนี่ยปุ่มมันเทาแบบเนี้ยมึงอย่าเพิ่งไปกด reset หรือว่าไปกดไอตัวแก้ไข error นะครับมึงรอให้เกมเนี่ยมันออกมาเป็นปุ่มแดงไอแดงๆอย่างเงี้ย นะครับแล้วมึงอ่ะค่อยกดคลิกขวา run admin ตัว reset หรือง่ายๆเลยนะถ้ามึงไม่อยากจะกดคลิกขวา run admin ใช่ไหม มึงก็นี่เลยนะครับนะ คุณสมบัติแล้วก็กำหนดให้มันเป็นในนี่เลยนะครับ เนี่ย นะครับมึงจะ double click หรืออะไรก็ได้เนี่ยเรียกใช้งานในฐานะผู้ดูแล นะครับฉะนั้นแล้วเมื่อเรากด double click ก็ได้นะครับประมาณนี้ นะครับกดแม่ง 2-3 ทีก็ได้ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทุกคน นะครับมันเป็นเอาไว้ reset ไอตัว VGC เพื่อไม่ให้มึงเกิด error ต่างๆนั่นเองนะครับกดแม่งไป2ทีก็ได้เพื่อความชัวร์อ่ะก็ run โปรต่อ เล่นเกมถัดไปอารมณ์จะประมาณนี้นะครับทุกคน คือตัวใบพัดเราแถมให้ไปในตัวโปรแล้ว นะครับคือเราแถมให้ทุกอย่างอ่ะ นะครับถ้ามึงใช้งานถูกนี่ก็ ไม่ควรที่จะมีปัญหานะครับไม่ควรที่จะมีปัญหา นี่นะครับก็เข้าเกมได้ นะครับประมาณนี้นะอันนี้ผมมาบอกเทคนิคการแก้ไขนะครับนะคือบางทีเนี่ยเกมมึงยังเป็นปุ่มเทาอยู่แล้วมึงไปกด reset หรือกดตัวแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าเกมมันยังออกไม่สมบูรณ์มึงไปกด reset มันเลยอะนะครับตัวโปรแกรมมันก็ทำงานอยู่ดิ นะครับก็ทำให้มึงเกิด error WAN -81 -82 หรือว่าโดน WAN -71 72แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือโดนวาว5เวลากดเริ่มเกมนั่นหมายความว่าตัว VGC ที่เราทำการรีเซ็ตมันยังรีเซ็ตไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับนะปัญหามึงเลยเกิดนะครับเนี่ยมึงก็ไปพัดเล่นรอบต่อไปปุ๊บ แล้วจากนั้นเนี่ยมึงก็กดตกลง ปุ๊บเนี่ยมึงก็เล่นเล่นเกม map ถัดไปได้ละ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลง deathmatch นะ จะได้เร็ว จะได้เห็นกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเล่น deathmatch Spike Rush หรือว่า unrated ลง rank นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย
Match found.
ขอให้ทุกคนทำให้ถูกต้อง นะครับ run ให้มันถูกต้องแค่นั้นเองมึงเล่นโปรโดยไม่เกิด error ต่างๆไม่หลุดไม่เด้งแบนไม่เด้งอะไรทั้งนั้น นะครับนะคลิปวิดีโอนี้คงกระจ่างกันตั้งใจดูเพราะตั้งใจสอนแล้วนะครับ นี่อ่ะ ก็สมมุตินะอันนี้สมมุติผมลง deathmatch แล้วเดี๋ยวผมจะลงไปยิงนิดๆหน่อยๆนะ
Deathmatch. Warm up.
อ่ะ นะครับผมก็ลงมาอ่ะเซตโป นะครับ ล็อก speed 3เลยนะครับก็ยิงนู่นยิงนี่ไป นะครับ ปุ่มที่ล็อกเป็นปุ่ม ultimate ปะวะ จำไม่ได้ นะครับนี่มันแม่น ลง rank นี่นัวๆ เฮ้ย โอ้ยโอ้โห หัวกูดิ้งก่อน โอ้โหไอตัวเดิมไอชิบหาย เข้าหัวนะครับล็อกเป้าเราโหดอยู่แล้วนะ เข้าหัวไปดิ นะครับ ก็ลงยิงเล่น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 
They demand a fight. Who are we to disobey?
นะครับขอยิงอีกสัก2ตัวดิหมั่นไส้
Track them down.
จะบอกไม่เจอคน เหลือจะเชื่อ หัวแตก หัว แตก
No more.
หัวแตก นะครับ หัวแตก
Three gone.
ล็อกเป้าโคตรคม นะครับล็อกเป้าโคตรคมถ้าเซตเป็นอะ แต่คือผมอยากให้เล่นเนียนๆไง
Die.
นั่งรอก็ได้แล้วแต่คนชอบแล้วบางคนก็ยืนเฉยๆยืนปุ๊บยืนเฉยๆ นะครับโคตรคมเห็นไหม โอเคนะครับ ประมาณนี้ นะครับอ่ะสมมุติผมเลิกเล่นแล้ว ผมเล่นเสร็จแล้วนะครับ พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เล่นจบ deathmatch มึงก็ต้องออกเกมครับนะ ออกเกมนะครับ ออกเกมเพื่อเล่นแมตช์ถัดไป นะครับ พอมึงออกเกมมาปุ๊บ นะครับ มึงรอไอ้ปุ่มเทาๆเนี้ย สีเทาเนี้ยมึงเห็นปะ รอให้มันขึ้นสีแดง รอจนกว่ามันจะขึ้นสีแดง มึงอย่าไปใจร้อนไปรีบกดนะครับ นี่ไงมันเป็นสีแดงแล้วนะ มึงก็กดไอ้ตัว reset เนี่ยนะครับ กดรอบที่หนึ่ง หนึ่งรอบมีอะไรไหมไม่มีนะครับ อ่ะ กดอีกสักรอบนึง นะครับ เนี่ยกดเอาชัวร์ก็ได้คลิกขวา run admin หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เมื่อชัวร์แล้วมันก็ค่อยเข้าเกมนะครับ แล้วก็เฮ้ย run โปรก่อนแล้วเข้าเกมเนาะแล้วก็ใช้บายพาสก็เนี่ยวนอยู่เงี้ยวน loop ประมาณเนี้ย นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ ผมไม่ให้ run โปรเข้าไปแล้วนะ ก็จะทำให้ดูมันจะได้ไม่เกิดปัญหา error หรืออะไรต่างๆนะครับทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมได้ชิลแมตต่อแมตโดยไม่ต้องรีเครื่องหรือ bug นู่น bug นี่อ่ะเข้าใจปะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสอนอย่างละเอียดแล้ว ใครที่ดูคลิปนี้คงจะ ทำได้อย่าง 100%เนาะ นี่เห็นไหม ผมไม่เคยเด้ง error อะไรต่างๆ ที่พวกคุณโดนเลย นะครับ เออเนี่ยก็เข้าได้แค่นั้นแหละก็บายพาสแล้วก็เล่นโปรต่อ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย